คำที่หนึ่ง บิดา คำที่สอง หิมะ คำที่สาม ฝาชี คำที่สี่ มะลิ คำที่ห้า กะปิ คำที่หก นาที คำที่เจ็ด สามี คำที่แปด ภาษี คำที่เก้า อีกา คำที่10 ชะนี